เสร็จแล้วนะจ๊ะ เห็ดเข็มทองผัด เฮ้ย น่ากินนะ อร่อยด้วย หมุนเป็นสปาเกตตี้เลย
ไปจ้ะ ไปดูวิธีทำกันจ้า
มาจ้ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำนะจ๊ะ ก็คือ เห็ดผัดกระเทียมจ้ะ เห็ดเข็มทองจ้ะ เราใส่น้ำมัน วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้เนาะ น้ำมันมะกอกนะจ๊ะ น้ำมันมะกอกอ่ะ สำหรับผัดโดยเฉพาะนะจ๊ะ ไม่ใช่ extra virgin นะ extra virgin ผัดไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอให้ไฟร้อนสักนิดนึง หรี่ไฟอ่อนนะจ๊ะ จากนั้นเราใส่กระเทียม ลงไป กระเทียมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะจ๊ะ ช่วยส่งเสริมภูมิต้านทาน อ่า เสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะ นี่ใส่ไปเยอะหน่อยนะจ๊ะ มันก็ให้มันหอมนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะคะ นี่เราก็ใส่พริกแห้งลงไป ใส่ เห็ดเข็มทองลงไปจ้ะ เห็ดเข็มทอง อันนี้สองห่อ
เราจะปรุงรสด้วยเกลือดำนะคะ เกลือดำช่วยขับสารพิษขับน้ำส่วนเกินนะ โซเดียมต่ำกว่าเกลือแกง แล้วก็อีกอย่างที่เราจะปรุงก็คือพริกไทยมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เร่งเบิร์นจ้า
เรารู้สึกว่าเราจะใส่พริกไทยเพิ่มเร่งเบิร์น เป็นเมนูง่ายๆนะจ๊ะ สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักเนี่ย เอาไปใส่ไว้ในหนึ่งในเมนูอาหารที่แบบเอ้ยทานได้ บางคนคิดไม่ออกไง เอ้ยฉันจะกินอะไรดี ฉันไม่รู้ ฉันนึกไม่ออก อกไก่ อกไก่ทุกวันก็ไม่ไหวมะ เออ สลับสลับนะจ๊ะ กินสลับสลับกันไป อืม อ่ะ นี่ ขยี้ขยี้หน่อย พอดีเราไม่ได้ใส่เป็นพริกไทยหยาบเนาะ เราใส่เป็นพริกไทยผงมันก็จะเนี่ยต้องขยี้หน่อย เนี่ย ใครอยากจะเพิ่มความหอมด้วยการใส่เนยใส่ไปได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เราเนี่ยเริ่มสลบละ เห็ดเริ่ม เริ่มที่จะนะจ๊ะ เนี่ยเริ่มเป็นต้นหอมนะจ๊ะ ต้นหอมเราก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ให้มันมีแบบสีสันอะไรอย่างนี้หน่อย อ่า มันดูน่ากิน พาสเล่ก็ได้นะ อ่ะ แต่วันนี้ใส่เป็น spring onion นะจ๊ะ อุ้ยน่ากิน และรู้เลยว่าจะต้องอร่อยมากๆ อาจัดเสร็จแล้วปิดไฟนะจ๊ะ ใส่จานแล้วมาหม่ำได้เลยจ้า เฮ้ย น่ากินมากๆเลย นี่ชิมชิม อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วย แล้วมีช่อง YouTube นะจ๊ะ LIFE GO LEAN ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องราวการลดน้ำหนักและเทคนิคการลดน้ำหนัก พร้อมทั้งเมนูลดน้ำหนักดีๆ จากออสการ์นะจ๊ะ ในช่อง LIFE GO LEAN นะ ฝากติดตามด้วย ไปละ ไปกินก่อน เฮ้ย อร่อยอ่ะ บาย